ถอดล้างนะครับเรียบร้อยทำความสะอาดมันเป็นคาบูจริงๆมันเป็นคาบูใหม่ที่เก่าเพราะไฟมันไหม้มันนะครับ ก็ลองดูครับเปิดน้ำมันไว้แล้วลองดูครับผม ล้างใหม่ ปิดโช้คก่อน ไอ้คำว่าปิดโช้คกับเปิดโช้คเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังก่อน ภาษาฝรั่งปิดก็คือ close open เปิดก็คือ open เปิด นะครับฝรั่งเขาจะพูดอย่างนี้ close ก็คือปิดโช้คก่อนแต่คนไทยชอบบอกเปิดโช้คคนไทยเปิดโช้คกลายเป็นว่านี่คือเปิด นะครับเพราะฉะนั้นจะสลับกันจำมันนะว่าฝรั่งเขาจะพูดว่า ปิดโช้คก็คือปิดการกระทำของของการทำงานของเครื่องจักรแต่คนไทย ไปเปิดโช้คหมายถึงว่าการกระทำของนิ้วเรา การกระทำของนิ้ว เปิดโช้ค คือจริงๆแล้วมันเป็นการกระทำงานของการทำงานของเครื่องจักรคือมันปิดอยู่เพื่อที่ให้อากาศเข้าน้อยให้น้ำมันเข้าเยอะนั่นเองนะครับมันจะสลับกัน อ่ะปิดโช้คผมใช้ศัพท์ของฝรั่งแล้วกันนะปิดก็คือการกระทำของเครื่องจักร เปิดวาล์วแล้วโอเค ก็ใช้งานได้นะครับ นี่ถือว่าเป็นการทดสอบคาบูนะ เครื่องก็ประกอบใหม่ด้วยนะครับเราก็ แต่ผมรันอินไปแล้วประมาณ ครึ่งถังนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นคาบูใหม่จริงๆแล้วอะแต่ว่ามันมีอุบัติเหตุคือไฟไหม้ตัวมัน ผมก็เลยเอามาล้างเละหมดเลยครับสายเดนน้ำมันก็เละ ข้างในก็โดนเผา ก็คือไอ้ลูกลอยมันอะ ลูกลอยมันก็เกือบกรอบไปนะครับส่วนปะเก็นก็เสียหายปะเก็นนี่แห้งแตก ก็ทำการล้างนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย ตัวนี้ก็เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ อันนี้ได้มานานแล้วตัวนี้ โอเคขอบคุณครับ